สุขใดเล่าไม่เท่ากินสุกี้ยากิ
และ
ทุกคำคือความละมุนในรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆสุกี้ยากิดั้งเดิมแบบฮิโตสึคันไซ
เป็น
traditional style มาพร้อมกับวัตถุดิบคัดสรรสุดพรีเมียมที่นี่เลย
ที่ กับ
KUROHANA สุกี้ยากิฮอนเต็นตกแต่งแบบเรียบหรูให้ความรู้สึกผ่อนคลายสไตล์ญี่ปุ่นต้อนรับเราด้วยลิ้นจี่
ตอน
welcome drink เนื้อวากิวที่นี่มาจากฟาร์มซูจิโมโตะฮอนเต็นของเมือง
เนื้อ
Kumamoto เป็นฟาร์มที่ติดอันดับ1ใน
โต
3 ยอดนิยมของญี่ปุ่น คัดสรรเนื้อวากิวเกรด A5 BMS 11-12 ก็คือ
และนี่
KUROHANA เซต650 กรัม 2,990 บาท
สอง
กินน้อยเซตเล็ก 150 กรัมก็มี
ดู
ลายเนื้อทั้งสองจานนี่สิใครจะอดใจไหว ถ้าไม่มั่นใจว่าแบบดั้งเดิมต้องกินยังไง ที่ KUROHANA เขาคือแนะนำดีมาก ฝั่งหมีจะเลือกเป็นสุกี้ยากิน้ำดำของชอบดูลายเนื้อแต่ละชิ้นสิ
ดู
กินเท่าไหร่ไม่มีเบื่อเลยเฉพาะกลิ่นหอมๆที่อบอวนขึ้นมานะ
โดย
ชวนหิวเป็นที่สุด จะชุบไข่ไก่สดๆก็คือละมุนตุ้น
ซอส
พันสึที่นี่อย่างหอมกลิ่นยูสุหอมสดชื่นเตะจมูกขึ้นมาเลย
คือ
กินอย่างเพลินของแฟนจะเป็น
ฝั่ง
shabu shabu น้ำซุปใสเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มงานำให้กินน้ำจิ้มงาคู่กับน้ำมันพริกญี่ปุ่นเลยนะพริกญี่ปุ่นที่มีความเผ็ดเล็กๆนี่แหละที่ช่วยทำให้รสชาติมันเข้มข้นสุดยอดมากกินตามคำแนะนำร้านถึงขั้นติดใจเลยอะ
แนะ ตัว ลอง
อร่อยนะ รสดีเลย
อร่อยแบบนี้จัดไปใส่กับทุกอย่างเลยค่ะ กินคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆโปะเนื้อลงไปบอกเลยฟินมากๆ อยากได้รสชาติเบาๆก็มีโนริทามะให้โรย และในเซ็ตจะมีอินานิวะอุด้งมาให้ด้วยเส้นสดทำมือที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
เป็น
เส้นจะให้ความเหนียวหนุบดูดน้ำซุปได้อย่างดี เอามาผัดกับซุปสุกี้ยากิ
เอา
top ด้วยเนื้อ A5 พรีเมียมเข้าไป บอกเลยว่าจานเนี้ยอร่อยสุดๆ และอร่อยยิ่งขึ้นเมื่อเติมน้ำมันพริกญี่ปุ่นเข้าไปอีกสูตรนี้ไม่มีกักอร่อยเด็ดเด็กอ้วนแน่นอนเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น
สุด จะ
refill ได้ไม่อั้นราคานี้รวมในเซ็ตให้แล้วโคตรฟินแหละปิดท้ายด้วยยูสุเชอร์เบตไอศครีมอันจบมื้อที่มีแต่ความอร่อยและความสุขล้นๆเลย KUROHANA สุกิยากิโฮนเต็นติดถนนราชพฤกษ์ตั้งแต่บ่าย2โมงถึง4ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์จอดรถกว้างสบายส่วนคลิปหน้าหมีจะพากินไรดีติดตามไว้ให้ดีเลยนะ
เป็น กับร้าน เปิด ที่ สุด